ธุสาธุสาธุ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์มาที่โคราชสำนักปู่คง มาหาปู่คงนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาแล้วมันก็ต้องมาขอโชคสักหน่อยนะครับนะมีแปดอันพิมพ์ตัวเลขมาเลยครับจักสี่ห้าคนนะจักสี่ห้าคนถ้าชนกันผมจะหยิบธูปตัวที่ท่านผู้ชมนะครับเสี่ยงทายกันอ่ะพิมพ์มาหน่อยระหว่างหนึ่งถึงแปดตัวไหนครับคุณคำนางสวัสดีครับผมคุณแล้วก็คุณเมอะไรเนี่ยเมเมภาพรนะครับอ่านผิดอ่าทองแม่ทองแผ่นณภาพรอันที่แปดอ่าชานมสวัสดีครับผมล่างสุดขวาอันที่แปดครับอันที่แปดเอออันที่เอาห้าห้าแล้วเนี่ยหวยส่วนใหญ่อันที่แปดนะเนี่ยปู่จะจุดธูปเบิกให้ให้ปู่ เดี๋ยวให้ให้ปู่ จุดอืมเขาเรียกว่าเปิดเปิดภูมิไม่ใช่เปิดโชคให้นะครับอ่าเดี๋ยวอันที่แปดนะอันที่แปดลุงกำนันช่วยหยิบอันที่แปดมาให้หน่อยอันที่แปดอันสุดท้ายเลยตรงนี้ เอออ่ะ เดี๋ยวให้ปู่จุดธูปบอกกล่าวก่อนนะครับ อ้าวใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมสาธุด้วยนะครับอันที่แปดนะครับเดี๋ยวให้เห็นนะอันที่แปดนะให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมในการเสี่ยงโชคในครั้งนี้
อันที่แปดนะครับ
อันที่แปดนะครับ
เทพเจ้าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลสิบสองท้องพระโรงอินพรหมยมยักษ์คุณพันนาคาบรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ท้าวเวสสุวรรณโนพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพ่อปู่นาคาญานาคีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองในการละครั้งนี้ข้าพเจ้าขอจุดธูปเพื่อแผ่บารมีเพื่อแผ่ พลังญาณเพื่อแผ่บุญญฤทธิ์ ให้ลูกให้หลานที่เคารพนับถือศรัทธาที่ได้เดินทางมา กราบไหว้ได้เดินทางมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ โดยมีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยเป็น ที่พึ่งบารมีเป็นใบบุญบารมีขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาจงดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้ ลูกหลานมีโชคมีลาภลูกหลานจะได้สร้างบุญสร้างบารมีในการละครั้งต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเมตตาดลบันดาลให้เกิดผลสำเร็จผลสำเร็จผลสำเร็จด้วยเถิ
สาธุ
ดพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวปู่จุดนะครับแต่ว่าเราจะให้ปู่ เป็นตัวแทนจุดธูปเสี่ยงทายให้หน่อยหลังจากที่ญาติธรรมเราได้เลือกมาแล้วว่าเป็นธูปอันที่ สี่เนาะปู่เอาอันที่แปดขออภัยฮะอันที่แปดเอ๊ะสี่สีใหม่บ่เนาะนี่รุดปากไปแล้ว สาธุมาครับสาธุใครที่เข้ามาสาธุสาธุด้วยนะครับธูปอันที่แปดส่วนใหญ่ญาติธรรมที่ดูอยู่นะครับบอกว่าขอเป็นธูปอันที่แปดวันนี้ก็จะให้ปู่คงที่จังหวัดโคราชนะครับเราเดินทางมาที่อำเภอคงเอ่อตำบลเมืองคงอำเภอคง จังหวัดโคราชนะครับ
ปู่ศิวะนาคา
ปู่ศิวะนาคาครับนี่ฮะ
ขังเบิกทำมังเบิกสังขังเบิก โชคลาภเงินทองสามตัวตรงเข้าด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสกริยกมสกริยะ
สาธุ
อ่า นะ สวย ได้เห็นไหม
โอ้จุดแล้วนะ
จุดแล้ว
ปู่จุดให้แล้วนะครับเดี๋ยวก็มารอลุ้นว่าธูปที่ปู่นั้นจุดให้ เอ่อจะมีตัวไหนนะครับเอาใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมสาธุสาธุบารมีของท่านนะฮะบารมีของทุกท่านทุกคนจงมารวมกันณสถานที่แห่งนี้ นะครับเอา สาธุด้วยนะครับปู่คงจุดให้แล้วนะ หลังจากที่เราร่วมกันว่าเราเป็นมติฉันเนาะหนึ่งถึงแปดส่วนใหญ่เลือกอันที่แปดในการเสี่ยงโชคในวันนี้กี่วันหวยจะออก สำนักปู่คงศิวนาคาขอเลขอะไรครับขอเลขหัวกลมๆ หัวกลมๆท่านคิดว่าอะไร รัฐบาลไทยจ้าถูกต้องแล้วจ้า <laughs> คำนางนะครับสาธุก็มาแล้วนะครับหัวกลมๆเร็วๆใครพิมพ์มาหน่อยนะใครที่ดูอยู่ณณตอนนี้ ใครที่ดูอยู่ณตอนนี้ช่วยพิมพ์มาหน่อยว่าหัวกลมๆมาตรงนี้นะครับเป็นตัวไหนระหว่างเลขศูนย์เลขหกเลขเก้าก็ใช่ เลขสองก็ใช่เอาใครทายถูกมีโชคใหญ่ ปู่คงจุดให้เองกับมือนะครับแล้วท่านผู้ชมก็เป็นคนเลือกธูปนี้เอาตัวที่สองหัวแหลมแหลมเออรอรอรอเรือด้วยรอเรือด้วยหัวแหลมมาแล้วครับตัวที่สองเร็วๆอ่ะใครทายมาหน่อยตัวที่สองหกอะไรดีอ่าหกอะไรดีหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หรือหกห้า หกอะไรดีเอามีสี่ด้วยนะมีสี่มาหกเจ็ดเก้ามีเลขสี่หกสี่มันอย่างเงี้ยพิมพ์ให้ตัวเต็มหน่อย บารมีทุกท่านทุกคนมารวมณสถานที่แห่งนี้ผมเป็นต้นบุญให้ปู่คงเป็นคนจุดให้ด้วย อ่า ธูปแตกเลยนะธูปแตกตรงกลางนิดนิดไม่นิดแหละ พัวเลย กลายเป็นเลขสองครับ ธูปแตกนะ ธูปแตกนะ กลายเป็นเลขสองแล้วสาธุมา อ่ะพิมพ์ตัวที่สามมาหกสองอะไร จะเป็นตัวเดิมหรือเปล่าฮะเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะว่าเราจุดได้ก่อนหน้านั้นที่จะจุดรูปนี้นะครับเป็นหกสองเช่นเดียวกันจะหกตัวที่เราเคยจุดได้คือหกสองแปด จุดล่าสุดให้ปู่คงจุดได้หกสอง หกสองอะไร พิมพ์ตัวเต็มมาด้วยนะครับถ้าใครที่ดูอยู่ณตอนนี้พิมพ์ตัวเต็มมาเลยคำว่าตัวเต็มคือหกอะไรหกสองอะไร หกสองอะไรนะครับ สาธุสาธุเอาแล้วครับผลสรุปออกมา แทบขนลุกเลยไม่ต้องแทบขนขนลุกจริงๆนะเอาขนลุกเลยตัวเดิมเป๊ะๆครับนี่ตัวเดิมเป๊ะๆได้ตัวเดิมเป๊ะๆเลย เรามาได้ตัวเดิมเป๊ะๆเลยครับ อ่า ตัว ให้ปู่ให้ปู่เป็นคนจุดนะแล้วลุงกำนันที่มาด้วยวันนี้จุดธูปล่าสุดเนี่ยเป็นหกสองแปดตัวนี้เลยแต่ธูปไม่แตกของเราธูปแตกผ่าครึ่งดูให้ดีๆดูให้ดีๆครับเออดูให้ดีๆหกสองอะไรดีอย่าลืมนะครับธูปแตกอย่าลืมธูปแตกด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับสาธุด้วยนะอ่ะดูดีๆนะดูดีๆนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ตัวเดิมไหม ตัวเดิม ตัวเดิมตัวนี้นะครับตัวเดิมตัวนี้หกสองแปดตัวเก่าที่ลุงกำนันจุด สองอันก็คือเก้า สี่หกตัวล่าสุดจุดหกสองเอ้ยหกสองแปด หกสองแปดตัวลุงกำนันที่มาด้วยนะครับที่ลุงกำนันมาด้วยวันนี้จุดได้หกสองแปดเหมือนกันเลย หกสองแปดแต่ ธูปที่เราจุด แตกครับพิมพ์สุดปังมาด้วยครับรวยรวยเฮงเฮงครับสุดปังรวยรวยเฮงเฮงครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเรามาลุ้นด้วยกันธูปเสี่ยงทาย เมื่อสักครู่นี้นี่อ่าอาจารย์คงเปิดภูมิให้เปิดโชคให้เปิดบารมีให้กับพวกเราหลังจากนั้นเราเป็นคนเลือกธูปนะครับธูปมีอยู่แปดอันด้วยกันส่วนใหญ่เลือกธูปอันที่แปด หลังจากนั้นเราก็ให้อาจารย์คงนั้นจุด ธูปเสี่ยงทายให้ นะฮะนี่เห็นไหม ไม่รู้ตีตีเป็นตัวเลขอะไรได้บ้างพิมพ์มาหน่อยฮะ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดโคราชมาหาอาจารย์คงก็ถือโอกาสขอโชคให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนคงจะล่ำลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ